น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก ตำนานเก่ายังฮอตไม่เลิกสำหรับหมอลำตัวพ่อสมจิตร บ่อทอง เจ้าของตำนานกุหลาบแดง ล่าสุดเปิดตำนานใหม่กุหลาบขาว ตำนานนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ขอสวัสดีครับ ผมสมจิตร บ่อทองครับ ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับกุหลาบขาวนะครับ โดยบริษัทท็อปไลน์ มิวสิคครับเป็นผู้สร้างสรรค์ กุหลาบขาว ฟังกุหลาบแดงแล้วฟังกุหลาบขาวน้ำเด้อหลังจากที่มีความรักกันแล้วจากกุหลาบแดง อ่าฝ่ายหญิงก็เดินทางลงไปกทม ไปทำงานพอไปทำงานแล้วไม่ส่งข่าวข่าวว่าไปอยู่ที่ไหนอยู่ยังไง อ่าฝ่ายผู้ชายนี่ก็ไม่ไม่สบายใจกลัวเขาไปมีแฟนใหม่
อ๋อเป็นซิงเกิลต่อกัน
ใช่ถ้าจะมีแฟนใหม่ก็กลับมาถอนคำสาบานหน้าศาลปู่ตาก่อน
อ่าฮะ
จะได้ไม่เป็นอันตรายไม่ว่าอะไร
อ่าฮะ
ยังรักเหมือนเดิมถ้าอยากจะเอ่อถ้าไปมีใหม่อะไรก็ให้กลับมาคืนคำสาบานก่อนกระแสเพลงนี้ก็ได้รับความต้นเอ่อการต้อนรับอย่างดีอยู่นะคิดว่าพอร้องหน้าเวทีพอเกิน เกินหน้าเวทีนี่แฟนเพลงก็ตบมือต้อนรับเลย เพราะมัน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 มีกุหลาบแดง นำร่องมาแล้ว
ค่ะ
มันก็เลย เรียกว่าจะไปง่ายนะครับ มันเหมือนกุหลาบแดงภาคสองแต่มันเปลี่ยนชื่อเป็นกุหลาบขาว
แล้วเรากดดันไหมว่ามันจะไม่ปังเท่ากุหลาบแดงอ่ะ
ก็ไม่กดดันเพราะมันมันนานแล้วนานแล้วยังไม่ได้ปล่อยเกี่ยวกับกุหลาบออกไปน่ะ
ค่ะ
เราก็ร้องกุหลาบแดงมาจากปีสามสาม
อ่า
จนมาถึงทุกวันก็ยังกุหลาบแดงอยู่อ้าวลองปล่อยกุหลาบขาวลองดู
อ่า อ่า
เผื่อมันเออเผื่อแฟนเพลงรอคอยว่าเราจะร้องกุหลาบอะไรไปมันจะเป็นกุหลาบสีม่วงหรือสีขาวหรือสีเหลืองอย่างเงี้ยเป็นการท้าทายความสามารถของตัวเองด้วยก็ฝากไว้กับแฟนๆทุกๆท่านนะครับช่วยเชียร์กุหลาบขาวสมจิตร บ่อทองด้วย อยากฟังหลายๆเที่ยวอยากฟังจากดีเจหลายๆท่านก็อย่าลืมครับที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับผม
ใครที่ชื่นชอบกุหลาบแดงอยู่แล้ว หรือใครที่เป็นคอหมอลำบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน ไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย